หนุ่มใหญ่ถึงกับงงนะครับขับรถไปดูเตาเผาถ่านกลางดึกฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าอีกอาชีพหนึ่งก็คือเขาเผาถ่านขาย
ค่ะ
ปรากฏว่าเจอกลุ่มชายฉกรรจ์นะฮะไม่รู้จักหน้าค่าตามาก่อนนะฮะมาแย่งปืนเขาแล้วก็ยิงใส่สองนัดด้วยกันฮะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัด นครราชสีมาฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนะครับทำแผลให้กับนายอภิชาเชื้อสูงเนินครับอายุห้าสิบห้าปีเป็นพนักงานการไฟฟ้าของอำเภอปากช่องฮะ หลังถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยทำร้ายร่างกายครับ
พี่ไปไหนมา
คือหน้าแตกไปหลายจุดเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมฮะทั้งที่จมูกที่ปากนะฮะ
ที่ไม่
นายอภิชาเล่าว่าก่อนจะถูกทำร้ายเนี่ยเข้าไปที่ไร่ครับเพื่อไปดูเตาเผาถ่านเพราะว่าเขาเนี่ยเผาถ่านขายก็อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณ สี่ห้า โลได้ระหว่างทางเห็นรถเก๋งจอดอยู่ครับได้ยินเสียงโวยวายเหมือนคนทะเลาะกันก็เลยเข้าไปดูครับ
พุ่งเข้าไป
พบว่ามีชายฉกรรจ์ประมาณ สามสี่
เฉี่ยวชนกันเลยแล้วก็ห่างกันประมาณ
คนก็เลยตะโกนถามไปว่ามีอะไรกันนะ
ยี่สิบกว่าเมตร
ปรากฏว่าไอ้กลุ่มนั้นครับก็
เขาก็ยังโวยวาย
กลับพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาครับ
ไม่รู้เขาอ่ะ
ตัวเขาเนี่ยพยายามหยิบปืนที่พกอยู่ในกระเป๋าเนี่ยออกมาป้องกันตัวแต่ถูกแย่งปืนไปก่อนที่ไอ้กลุ่มนั้นเนี่ยมันจะหันกระบอกปืนมาใส่เขายิงใส่สองนัดฮะ
สิบสี่
แล้วหลังจากนั้นฮะก็ปืนมาจ่อหัวด้วยบอกว่าตัวพวกเขาเนี่ยเป็นตำรวจฮะ เดี๋ยวไปเจอที่โรงพักด้วยความกลัวนะฮะปรากฏว่า
เริ่ม
พี่ไปไหนมา
พี่อภิชาเนี่ยเขาก็รับปากฮะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปก็ไปก็เพื่อจะ
เตา ไม่
เขา
เหมือนเอาชีวิตรอดนั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะรับปากไว้ก่อนครับ
ขี่มา
ก็อาศัยช่วงจังหวะนะฮะที่จะขับรถหนีไปครับ
ผมดูไม้เสร็จใช่ไหม ผมดูไม้เสร็จใช่ไหมผมจะกลับบ้าน ออกมาใกล้จะถึงถนนแล้วเขาพุ่งเข้าไป เขาพุ่งเข้าไปไม่ได้มีเฉี่ยวชนกันเลยแล้วก็ห่างกันประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรอ่ะ
ครับ
แต่เขาก็ยังโวยวายโวยวายอะไรผมก็ไม่รู้เขาอ่ะ
ท่าทางเขาเหมือนเมาเหล้าเมายาอะไรไหมพี่
สุดๆอ่ะมันก็พุ่งเข้ามาผมก็ผลักผลักแล้วก็ต่อยต่อย มึงจะชักปืนยิงกูใช่ไหมมันก็ว่าของมันไปตามภาษามันอ่ะ
อืม มันก็แย่งของเราไป
แล้วก็ปั้มกันสู้กันมันก็ทุบผมก็
อืม
สู้มันนั่นแหละ
แล้วเขาได้ยิงปืนไหมพี่แล้วเขาแย่งไปยิงเลย
เขาก็ยิงเขายิงกัน
อืม
ตำรวจจริงเขาไปเช็คมาแล้วนะฮะว่าไอ้กลุ่มชายฉกรรจ์ที่ว่านี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจฮะ
อ้าว
เหมือนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะก็เลยสั่งการให้ไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเส้นทางการหลบหนีเพื่อตามตัวคนร้ายต่อไปด้วยนะฮะคือเราไม่รู้วัตถุประสงค์ที่มาขู่แบบนี้
ค่ะ อืม
ก็อาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวรอตำรวจในการไปสอบสวนกันต่อไปฮะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง